อ่าเจอแล้วครับ ทิศตะวัน ออกเฉียงใต้นะครับ ตามปุ๊บเจอปั๊บเลยนะ ชักใยเลยนะครับ อยู่ข้างทาง น่าจะไม่รอดครับทรงนี้ แค่นี้ก่อนนะ
อ่าครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับรังนี้โอ้โหเล็กพริกขี้หนูนะ โอ้ยน้ำหวานหอมมากเลยครับ น้ำดีครับเขตตรงนี้นะ น้ำดีหัวอูมใหญ่หนานะ เนี่ย รังแค่ศอกเดียวนะครับผม
แต่ว่าโอ้โหนี่จะค่ำแล้วสี
ฉ่ำเลยนะ เรียบร้อยนะฮะ เนี่ยที่ผมไม่ปีน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแสงเพิ่มหน่อยแสงไม่สว่าง อ่า
เนี่ยนะ นู่นนะครับตัวแม่มันอันนี้รังที่เราตัดกับหัวน้ำเห็นไหมหัวน้ำครึ่งรังเลยรังนิดเดียวเองนะ อ่า หัวน้ำใหญ่ คุ้มครับโหสวยเลยนะ เออครับอุปกรณ์นี่รังที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเถาเนี้ย รังที่สี่ รังที่ห้าและสี่ห้ารังแล้วเถารังจืดเนี่ยนะยังไม่หมดเลยนะ
เส้นเดียวโดดๆเพียวๆไม่ต้องนั่งทำครบเลยจุดแล้วดับอย่างเดียว เนี่ยวันนี้ก็ไม่ต้องปีนนะครับผม ตามตัว เรียบร้อยครับเสร็จนะ รังนี้ต้องสอยครับมัน อยู่ยังไงมันก็ไม่รอดครับแล้วก็
มัน ขวางหัวน้ำนะผมสอยลำบาก เนี่ยนะ แม่ก็อยู่อะ
โอเคเสร็จสิ้นภารกิจกลับดีกว่าครับหอมหวานแล้วครับวันนี้โอ้โหหอมชุ่งเลย ตัดแล้วน้ำมัน หยดใส่ใส่หน้าเปียกหมดเลยนะยืนมองแนวดิ่งไงเรายืนตรงนี้ใต้รังมันเนี่ย เราสอยใต้รังมันนะ นะ
ลกจัดผมไม่ปีนหรอกนะ
ปีที่แล้วก็ตรงกิ่งนู้นแหละครับสอยเหมือนเดิมนะก็ตรงนั้นเป็นน้ำด้วยนะปีนี้ง่ายหน่อยไม่อยู่ตรงน้ำนะ โอเคไปแล้วครับสวยนะครับผมสวยมากเลยวันนี้จะเอาไปกินแฮ่เพราะมันหอมหวานเหลือเกินนะ ฉ่ำนะครับดูปิดฝาลวง สวยนะ หอม อย่าบอกใครเลยรังนี้หอมที่สุดแล้วตั้งแต่ฤดูหนาวนี่รังนี้หอมสุดแล้วนะ